โอเค มากิกาแม็กอินทิเลียนเอาจริงนะดีไซน์ starter ใน Gen 8 อ่ะ ผมชอบร่างสุดยอดมันทุกตัวเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ของกิกาแม็กของตัวอินทิเลียนเท่าไหร่ คือแบบทำไมตัวมันต้องยืดขนาดเนี้ยหางมันยาวไปเนี่ยคือทำไมดีไซน์มันต้องเอาหางสูงขนาดเนี้ยนะ เห็นแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยไอไลโคร่างที่มันคอยาวๆอ่ะ มีใครเคยเห็นปะโอเคอินทิเลียนกิกาแม็กลงแล้วเรียบร้อย เอาจริงไม่ค่อยหวัง IV ดีๆเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้หวังมาตั้ง 20 ตัวแล้วไม่เคยได้ IV ที่ดีเลยสักตัวเดียว ไม่ได้ดูด้วยว่า IV 100มันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ปาไปแบบไม่ค่อยคาดหวังแต่ขออย่างหนึ่งนะ ขออย่าจับยากเหมือนเอสเบิร์เลย มาดู IV กัน 1649 ผมไม่ได้จำว่า IV มันร้อยมันเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็ขอแค่ให้มันปาเข้า Excellent ง่ายๆ ก็พอนะ อ้าวไม่เข้า Excellent วะวงรู้สึกว่าปาค่อนข้างง่ายอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าวงมันสูงสูง โอ้โห หางมันโคตรยาวโอเควงประมาณนี้ โอเค โอ้ตัวนี้ปา Excellent ง่าย 1649 โอเค ก็ไม่ดีจริงๆแต่อย่างว่ามันก็ 3 ดาวนะ เดี๋ยวนะตัวนี้ตีที่เยอรมันเหรอ เพื่อนผมมันไปตีที่เยอรมันได้ยังไงวะ